สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยพามาอัปเดต แปลงมันสำปะหลังของอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมนะครับ ที่อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี วันนี้ก็มีหน่วยงานราชการนะครับ ของเกษตรอำเภอ ท่าหลวงนะครับ มาแวะเยี่ยมชมมาอัปเดตนะครับ การเจริญเติบโตของน้องมันสำปะหลัง ว่าเป็นอย่างไรบ้างในช่วง 5 เดือนนะครับ ในการดูแลและเทคนิค การดูแลจากอาจารย์พจน์ปัญญวรธรรมนะครับทำให้มันสวยมันโตนะครับ หัวใหญ่ แล้ว มีข้อมูลดีๆนะครับ มาแนะนำให้เพื่อเป็นแนวทางเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามชมในคลิปกันได้เลยครับผม สวัสดีคร
ไฟนี้ไฟหันาด้วยเออ
บ
ไปหน้าเพราะไฟนี้ไม่ทันแล้ว
อาจารย์ทำอะไรคะ
อ๋อพาเกษตรอำเภอท่าหลวง มาขุดดูหัวมัน
หัวมันกี่เดือนคะ
อ้าวถ่ายดูหน่อย วันนี้เกษตรตัวเป็นๆมาเลย
หัวมันกี่เดือน
แนะนำชื่อหน่อยเกษตรอำเภอครับ
ชื่อชัยวัฒน์ครับ
อยู่ที่
อยู่สำนักงานเกษตรอำเภอท่าหลวงครับ
วันนี้มาขุดหัวมัน
วันนี้มา ขุดมาพิสูจน์ดูครับว่า
มาพิสูจน์ว่า
เป็นอย่างที่อาจารย์ ได้บอกไว้หรือเปล่า
ได้บอก ไว้ไหมว่า อันนี้เราใช้อะไร ใช้พอดอ พอดออยู่ที่ไหน
พอดออยู่กรมพัฒนาที่ดินครับ
กรมพัฒนาที่ดินอยู่ที่อำเภอท่าหลวงอยู่ที่ไหน
อำเภอท่าหลวงอยู่ที่ลพบุรีครับ
ไม่ใช่อยู่ที่ท่าหลวงเนี่ยอำเภอท่าหลวงเนี่ยอยู่พอดออยู่ที่ไหน อยู่ที่สำนักงานเกษตรท่าหลวงเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
เนี่ย
มันกี่เดือนแล้วคะ
อันนี้เดือนที่5เดือนที่4จะเข้าเดือนที่5หัวหน้าดามมีสิทธิ์ถอนขึ้นไหมลองยกให้ผมดูหน่อย
หัวหน้ายกคนเดียว
เมื่อวานผม
โอ้เดี๋ยวหลังเสีย
เดี๋ยวหลังเสีย
โอ้โหเดี๋ยวหลังเสียจริงแน่น
เอาละ ตอนนี้ประมาณกี่โลหัวหน้าเกษตร
ผมว่าประมาณ10 โลได้จะได้นะ
10 กว่า
กว่าครับ
ครับ
กี่เดือนแล้วนั้น
5 เดือน
5 เดือน10 กว่าโล
ครับ
เนี่ยหัวเอ็นหัวใหญ่
ด้านล่างมีไหม นี่ด้านล่างมีไหม
มี
ขุดได้ไหม
ผมว่าตรงกลางน่าจะมี
ในทางเนี้ยได้ มี
ตรงกลาง
เนี่ย
แย่เข้าไปดูสิ ฝั่งนี้มีไหม
อาจารย์ส่วนมากหัวมันจะใหญ่ใหญ่อยู่ตรงหัวข้างไหนข้าง
มันไม่ได้ว่าใหญ่ข้างไหนหรอกครับคือถ้าพื้นที่บริเวณนั้นมันออกเนี่ยมันไม่มีตัวเบียดมันก็จะใหญ่ไปเรื่อยของมัน
ล่าง
แต่ถ้ามันมีตัวเบียดมันก็ไม่ได้ใหญ่ มันก็จะยาวออกไปของมันตามดูที่อะไรนะไส้เดือนใช่ไหมไส้เดือนใช่ไหมไส้เดือนกระจอกกระแจกเอาไส้เดือนมาจากไหน
เนี่ยมันทั้ง
<laughs> คือถ้าเราใช้ปุ๋ย
เนี่ยมันต้องมีอีกเนี่ย
อินทรีย์ใช้ปุ๋ยอันนี้ของเราเนี่ยไส้เดือนจะมาโดยอัตโนมัติ
ก็ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อถ้าใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่มีพอดอก็จะมีไส้เดือน
มัน จะมีไส้เดือนมันจะมีเขาเรียกว่าปฏิกิริยาในการ เขาเรียกอะไรมันจะเกิดโดยตัวของมันเองอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันมีพวกนี้อยู่แล้วมันมีเชื้อของมันในการที่จะก่อให้พื้นดิน
มันมีข้างล่างอีกนะ
ตรงกลาง
หัวหน้าเดินเข้าไปในแปลงหน่อยดิ
มี
เดินเข้าไปในร่องหน่อยดิ เป็นยังไงดินนุ่มไหม
อืมใช่ครับ
เป็นยังไงเป็นฟูๆไหม
มันฟูแล้วก็มันก็นุ่มมันก็เดินแล้วมันยุบเลยอ่ะ
ปกติเราเดินเข้าแปลงอื่นเป็นยังไงเป็นแข็งแข็งแน่นกระด้าง
มันแข็งดี เดินสบายแต่เนี้ยเดินเมื่อยครับ
เดินเมื่อยมันนุ่มใช่ไหม
<laughs>
อ่ะแล้วไม่มีหญ้าไม่มีอะไรแล้วอาจารย์
มันเป็นนุ่มๆถ้าดินพวกนี้คือมันมีพอดออย่าลืมว่าเรามี15พอดอ15พอดอเขาทำหน้าที่คนละอย่างไง เพราะเขาทำหน้าที่คนละอย่างต่างคนตั้งก็ประสานในการทำงานมันไม่ได้ทำงานหน้าที่เดียวกันไง แล้วต้นมันแต่ละต้นเป็นยังไง ออนซอนรุ่นคำเตือน
กี่เมตรคะเนี่ยต้นมัน
หัวหน้าว่ากี่เมตรเนี่ย3-4 เมตรแล้วมั้ง เราก็เมตรกว่าเกือบ2 เมตรแล้วเนาะ2ก็ประมาณ3 เมตรกว่าเนาะ
3 เมตร
เอาช่างจะกี่เมตรก็ช่างมันเราเน้นหัวเราไม่ได้เน้นขายต้น
กว่า <laughs>
ต้นก็ขาย
ต้นก็ขายอ้าวต้นขายก็ขายอ้าวได้แต่แล้วแต่จะเอา
ต้นก็ขาย อ๋อ
หัวหน้าพอใจพอดออยู่ของไหมเนี่ย
ขาย โอ้โห
พอดอของเกษตรอำเภอท่าหลวงเนี่ย ในการมาประสานในการทำอินทรีย์วัตถุ
ครับ
คืออินทรีย์วัตถุที่อาจารย์ทำอยู่นี่ก็จะมีหนึ่งตัวหลักของมันเลยก็คือเราต้องมีอินทรีย์วัตถุก็คือเป็นมูลสัตว์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ไข่ไม่ว่าจะเป็น กลุ่มไตโคโดมาหมักก็คือกลุ่ม กลุ่มน้ำตาลเนาะ กลุ่มเขาเรียกกากอ้อยกากอะไรพวกนั้นเนาะหลายๆอย่างแล้วก็กลุ่มซิลิก้าก็จากพวกแกบเผาแกบดำอะไรก็แล้วแต่พวกนี้ไม่มีไม่ได้ไงเพราะมันเป็นองค์ประกอบเสร็จแล้วก็ต้องมีแร่ ในที่นี่เราก็จะใช้แร่ยิปซัมแร่ฮิวมัสเห็นไหมแล้วก็มีคันไซต์ เพราะว่าในเขตบ้านเรามันจะเป็นเขตดินด่างพวกปูนขาวปูนมานพวกโดโลไมต์เราจะไม่ค่อยใช้เราจะมาใช้กลุ่มแร่ที่เป็นกลางๆ คือตัวฮิวมัสเนี่ยมันเป็นกรดเลยแต่ตัว ดังนั้นเวลาสองตัวนี้มันมาอยู่ในอินทรีย์วัตถุมันก็คนต่างคนต่างอยู่ มันไม่มีตัวประสานตัวประสานอยู่ที่เกษตรอำเภอท่าหลวง คือพอดอเห็นนะแต่ว่าบังเอิญว่าเรามาใช้ทั้งหมดทั้ง15พอดอเลยเราก็จะทำถังที่ผมให้เป็นถังเป็นถังอยู่ข้างหลังอ่ะถังพันลิตรพันลิตรเราก็พอดอ1พอดอ2จนถึงพอดอ15เราก็เอามาเข้าถัง 4,000 ลิตรเราก็ตักมาอย่างสมมติว่าอย่างเรา100 ลิตร100 ลิตรเราก็ใส่ถังไปแล้วก็เติมน้ำแล้วก็ฉีดอัดเวลาเราทำปุ๋ยฉะนั้นในนี้มันก็จะมีครบทุกอย่างพอครบทุกอย่างปุ๊บมันก็เลยตอบโจทย์ให้ทุกอย่างเห็นภาพได้เร็ว เราเห็นต้นแค่นี้หัวแค่นี้เราก็ไม่ต้องไปคิดถึง50-60แล้วขอแต่ว่ามันต้นละ10 กว่าโลขึ้นเกษตรกรก็พอใจแล้วหัวหน้าใช่ไหม
ถ้าไม่มีพอดอจะได้แบบนี้ไหมคะ
ไม่น่าจะเป็นไปได้
แล้วทีนี้มีเกษตรกร
อ่า
บางท่าน แต่ผมจะประชาสัมพันธ์
อ่า
ถ้าหากมีเกษตรกรสนใจ
อ่า
ก็ขออนุญาตอาจารย์
อ่า
เพื่อเข้ามาชมแล้วก็
เข้ามาได้เลย
อ๋อ
เข้ามาดูว่าเทคนิคการทำอะไรแบบไหนแบบไหนต่างๆก็เข้ามาคุยกันที่นี่เปิดอยู่แล้วเพราะที่นี่เป็นศูนย์วิสาหกิจอยู่แล้วแล้วที่นี่มันเป็นศูนย์วิสาหกิจชุมชนดินน้ำลมไฟสะอาดลพบุรีซึ่ง
ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ตั้งอยู่ที่ตำบล ซับจำปา บ้านซับเรือตำบลซับจำปาอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีก็ถ้าใครสนใจก็ เข้ามาหาเกษตรอำเภอลพบุรีเลยครับ
เดี๋ยวผมพามา
เดี๋ยวเกษตรเขาพามา <laughs> เพราะเป็นงานของเกษตรอำเภอเรา
อ๋อที่นี่ส่วนหนึ่งก็คือเป็นงานของเกษตรอำเภอท่าหลวงด้วย
งานที่นี่เป็นงานของเกษตร ของเกษตรอำเภอท่าหลวงเลย ครับเป็นของเกษตรท่าหลวงโดยตรงเลยครับงานนี้เป็นแปลงทดลองที่เกษตรท่าหลวงเข้ามาดูตั้งแต่ยังไม่เสียบต้นแล้วก็มีการทำดินทำอะไรก็แนะนำส่งเสริมกันอยู่แล้ว ทางเราเป็นผู้ปฏิบัติทางนี้เป็นวิชาการที่เข้ามาอาจารย์เรามีอนุนอันนี้นะแล้วก็มาให้กันอยู่เรื่อยๆก็เข้ามาคุยกันอยู่เรื่อยๆ
ทีนี้พอเห็นภาพเห็นผลแล้วว่าหัวใหญ่แล้ว ก็
ก็คืออย่างที่บอกว่าของดีมีอยู่ที่กรมพัฒนาที่ดินกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อยากให้เข้ามาชม
ถ้ามันจะสร้างประสิทธิผลประสิทธิภาพต้องมาอยู่ในดิน เห็นไหมเพราะพอดอเขาไปเรื่องดินแต่เขาไปเรื่องดินไม่ได้ถ้าเขาไม่มีวัตถุดิบและคือกลุ่มจุลินทรีย์และไอ้กลุ่มอินทรีย์วัตถุที่จะต้องไปย่อยสลายแล้วอย่าลืมว่าเขาเป็นตัวประสานระหว่างแร่กับอินทรีย์วัตถุ เห็นไหมเขาย่อยทั้งแร่ก็คือย่อยทั้งหินย่อยทั้งปูนย่อยทั้งฮิวมัสยิปซัมเขาย่อยได้หมดย่อยเพื่อแปลงสภาพให้มันเป็นอินเขาเรียกว่าเป็นแร่เป็นธาตุอาหารรวมทั้ง ตัวอินทรีย์วัตถุเขาก็ย่อยสลายจนพืชมันตอบสนองได้พอมันตอบสนองมันก็มาตอบสนองที่พืช เห็นไหม เราทำโดยทั่วไปเนี่ยหัวหน้า เกษตรกรปลูกมัน4 เดือนอย่างมากท่วมหัวหัวหน้าไหมแค่
โอ้โห
อย่างมากก็แค่คอแค่หน้าอก
ใช่ครับ
ต้นกระเท่านิ้วก้อย
ใช่ครับ
อันนี้5 เดือนหัวหน้าดูที่เอาต้นแม่พันธุ์แขนหัวหน้ากับต้นแม่พันธุ์ผมเป็นยังไง <laughs> นะต้นแม่พันธุ์ที่เอามาปลูกมันก็ต้นไม่ใหญ่หรอกมันก็ต้นเท่าๆกับชาวบ้านเขาปลูกแหละแต่ดูโครงสร้างแต่ละต้นอันนี้ยังไม่เล็กไอ้ไม่ใหญ่นะบางทีต้นใหญ่ใหญ่กว่าเรา2 เท่าเท่ากล้ามเราแล้ว นี่ลักษณะของการตอบสนองระหว่างพอดอกับจุลินทรีย์ที่ไปย่อยสลายกลุ่มอินทรีย์วัตถุและก็กลุ่มแร่ ถามว่าอย่างอื่นเรามีผสมผสานไหมก็เราทำทั้งน้ำหมักที่เป็นน้ำ ก็คือทั้งพอดอที่เป็นน้ำแต่เนื่องว่าพอดอที่เป็นน้ำเราหมักไว้แล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปยิงใส่ได้เลยนะเราเอาไปยิงใส่กองปุ๋ย
เอาแล้วที่หมักๆที่เป็นถังๆนี่ไม่ยังไม่สามารถเอาไปใช้ได้
ฉีดทางใบไม่ได้ ฉีดทางใบฉีดตั้งแต่ชาตินี้ถึงชาติหน้ามันก็โตได้แค่นั้นแหละ
แต่ถ้าอยากได้คุณภาพในเกษตรกรที่หมักไว้เยอะๆอย่างเงี้ย
ต้องเอาไปทำให้มันเป็นนาโน เอาไปทำให้มันเป็นวุ้นเอาไปทำให้มันเป็นวุ้นมันถึงจะตอบสนองได้เลย
ต้องทำยังไง เอาแล้วไปทำเป็นวุ้นไม่ได้คือมีวิธีการแบบอื่นบ้างไหมคะ
เอาไปยิงในกองปุ๋ยตอนที่เราหมักปุ๋ย
ตอนที่หมักปุ๋ย
เอาไปใส่ในกองปุ๋ยตอนที่เอาไปฉีดน้ำพรมหมักปุ๋ยระหว่างแร่กับอินทรีย์วัตถุ
เหมือนเรามีมูลสัตว์
มูลสัตว์
ทุกอย่างใช้ได้
ทุกอย่างแล้วก็เอาอินทรีย์วัตถุมาแล้วก็เอาแร่มาแร่ก็คือกลุ่มยิปซัมกลุ่มฮิวมัสกลุ่มคันไซอะไรพวกนี้มาผสมกัน แล้วเอาน้ำหมักที่พูดเมื่อกี้15พอดอยิงเข้าไปฉีดเข้าไปจนกำไม่แตกกำไม่แตกแล้วกองทิ้งไว้กองทิ้งไว้ก็จะกองปุ๊บเดียวไปใส่ได้ละกองไว้สัก
อ๋อ อ๋อคือตอนนี้ถ้าใครได้พอดอที่กรมพัฒนาที่ดินแจกไปแล้วส่งเสริมไปแล้วอย่าเอาไปไว้
5 ปี 10 ปีหน่อย ที่ดินหรือกรมส่งเสริมให้
ที่เล้าไก่เรา
คือเอาไปหมักก่อนเอาไปหมักก่อนเอาไปหมักด้วยอินทรีย์วัตถุทั่วไปไม่ว่าจะเป็นหมักเปียกเนาะหัวหน้าเขาก็ส่งเสริมอยู่แล้วนี่ไหนหมักเป็นแค่ฟูๆอะไรต่างๆใช่ไหมเราก็มีส่วนเขาก็จะมีอัตราส่วนของเขาอยู่แล้วในการส่งเสริมเสร็จแล้วพอเอามาใช้ร่วมกันปุ๊บแต่อาจารย์เนี่ยอาจารย์เน้นคำว่าประยุกต์เห็นไหมพอเวลาอาจารย์ทำปุ๋ยอาจารย์ไม่ได้ทำทีละตัน2
<laughs> ให้เอาออกมาใช้
ตันเนาะหัวหน้าอาจารย์เล่นทีละเป็นแสน2 แสนตันนะ คนไม่มีสิทธิ์ตักเล่นยกทีละ5 ตัน6 ตันไปเลยไงเพราะว่าเราต้องหมักในกระบวนการที่ยาวนาน คือไม่ใช่ว่าหมัก5 เดือน10 เดือนไปใช้งานถ้าอย่างนั้นมันก็เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลยังไม่เพียงพอเพราะเวลามันย่อยสลายมันต้องย่อยให้กลายเป็นผงแป้งเลยนะพวกที่พูดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมูลไก่ไข่ไม่ว่าจะเป็นซิลิก้าต้องปล่อยให้มันย่อยจนกลายเป็นผงแป้งถ้าอย่างนั้นคุณภาพมันจะสูงเพราะหมายถึงว่าพืชมันสามารถดูดกินได้เพราะมันดูดกินได้ปุ๊บเนี่ยมันก็ตอบสนองไปที่เราอยากได้อะไรอย่างมันเราอยากได้หัวมันก็ตอบสนองไปที่หัว เห็นไหมอย่างข้าวเราอยากได้รวงมันก็ตอบสนองไปที่รวงเห็นไหมอย่างพวกข้าวโพดอะไรมันก็ตอบไปที่ฝัก แต่ตัวนี้มีคนถามว่าอาจารย์ใช้ปุ๋ยเคมีไหม ที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ย มันไม่มีอะไรสร้างเคมีได้ แต่ในอาจารย์เนื่องจากว่าพอดอเขาบอกว่าเวลาเขาหมักพอดอใช่ไหมเขาก็บอกว่าพอดอมันทำหน้าที่อะไร ย่อยปุ๋ยเคมีให้เกิดอนุภาคที่เล็กที่สุดอย่างนี้อย่างพอดอสองเอาง่ายๆพอดอสองเราเวลาเราไปหมักหน่อกล้วยเอาง่ายๆมันจะทำให้เกิดฮอร์โมนอยู่ 4-5 ตัวใช่ไหมหนึ่งกิบเบอริน บิวเบอรินกิบเบอรินแล้วก็ไซโตไคนินไซโคตินเห็นไหมแล้วก็กลุ่มฟอสฟอรัสแล้วก็กลุ่ม ฮิวมิกเห็นไหมมันจะเกิดอยู่ในกระบวนการนั้น แต่เนื่องจากว่าเราไม่มีเครื่องจักรก็คือเครื่องจักรที่จะสกัดออกไปเป็นตัวเป็นตัวเหมือนบริษัทเขาเราก็เอาไปหมักในกองปุ๋ยต่อ ให้เครื่องจักรที่เป็นจุลินทรีย์พอดอของเราไปทำงานให้มัน มันถึงตอบสนองตรงนี้ได้เห็นไหมไม่ใช่ว่าได้น้ำหมักมาแล้วมาฉีดพ่นนะฉีดตั้งแต่หันกันมันก็ไม่โตหรอกครับมันโตก็โตแค่นั้นแหละครับเราต้องรู้กระบวนการว่ามันจะไปยังไงต่ออย่างนั้นมันถึงจะถูกหลัก
ประโยชน์ของน้ำหมัก
ครับ
อีกสูงสุดอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าหมักไว้แล้วให้เอามาใส่พวกกองปุ๋ยพวกมูล
ต้องเอามาใส่กองปุ๋ยครับไม่ต้องเอาไปใส่อย่างอื่นหรอกครับไปใส่อย่างอื่นมันตอบปฏิกิริยาช้าเอาไปใส่กองปุ๋ยหากองอินทรีย์วัตถุมาเห็นไหมอาจารย์เวลายิงใส่อาจารย์ใส่น้ำหมักแต่ละงวดแต่ละงวดงวดละแสนกว่าลิตรแสนกว่าลิตรอะเวลาทำกองปุ๋ยอะตั้งกองเนี่ยใช้น้ำหมักค่อนข้างมหาศาลมากทีละแสนกว่าแสนกว่า <laughs> แต่ละรอบแต่ละรอบแต่ตอนนี้น้ำหมักที่เราจะต้องมาทำฉีดทางใบเนี่ยอย่าลืมว่าเราต้องทำให้มันเป็นนาโนก็คือทำให้มันเป็นวุ้นอย่างที่อาจารย์ทำให้ดูพอด1พอด2พอด3พอด4จนถึงพอด15ทุกตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ดีจุลินทรีย์จาวปลวกก็ดีจุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มาก็ดีทำทุกตัวมันเป็นวุ้นหมดเลย ซึ่งมันต้องไปเลี้ยงด้วยโพแทสเซียมแล้วอันนั้นเดี๋ยวอาจารย์มันเรื่องละเอียดเดี๋ยวฟังไปเดี๋ยวชาวบ้านจะปวดหัว <laughs> เดี๋ยวให้เกษตรอำเภออธิบาย <laughs> คือพอมันทำเป็นวุ้นเสร็จแล้วปุ๊บทุกตัวมันแพ้อยู่อย่างหนึ่งคือมันแพ้เหล้า
อ้าวอ้าว
ก็ทุกตัวเอามาเวลาเอามาปุ๊บสมมติว่าตัวไหนที่มันบอกว่ามันชอบกินชาวบ้านอ่ะที่ทางกรมวิชาการก็บอกว่าตัวนี้มันต้องไปทำลายตัวนั้นตัวนี้เอามันไว้ชั้นล่างสุด
อันนี้ต้อง
พอมันไว้ชั้นล่างสุดเราก็มีที่คั่นเอายีสต์คั่นมัน แล้วตัวที่สองใส่แล้วเอายีสต์คั่นมัน ตัวที่สามใส่เอาแผ่นยีสต์คั่นมันแผ่นยีสต์เราก็ทำแผ่นเป็นวุ้นนะคั่นคั่นคั่นในขณะเดียวกันแต่ก่อนจะคั่นเราก็ต้องเติมธาตุอาหารอีก14ธาตุ NPK แคลเซียมแมกนีเซียมโบรอนกำมะถันเหล็กสังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมแมงกานีสคลอรีนนิกเกิล พวกนี้ก็ต้องทำเป็นวุ้นนะ ไม่ใช่ว่าเอาน้ำมันมาเทใส่นะต้องทำให้มันเกิดวุ้นก่อนพอมันเป็นวุ้นปุ๊บเราก็ชั้นใครชั้นมันชั้นใครเหมือนขนมชั้น สลับชั้นไปสลับชั้นมาแล้วหมักทิ้งไว้ให้เกิน1 ปี แล้วเอาตัวนั้นมาตี ตีจนมันเป็นน้ำแล้วเพิ่มโพแทสเซียมเข้าไปคือคำกระบวนการทุกอย่างในกรมวิชาการเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวที่เป็นตัวนำพาที่ดีที่สุดคือโพแทสเซียมไม่ว่าคุณจะทำฮิวมิกไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามในโลกคุณต้องเอาโพแทสเซียมเป็นตัวนำแต่โพแทสเซียมของไทยมันไม่สูงมันแค่0060เขาถึงสั่งโพแทสเซียมนอกที่มันเป็น00 100อะไรพวกนั้นที่เม็ดขาวๆอ่ะ อันนั้นเข้ามาแล้วมันราคามันแพงเท่าไหร่20 กิโลน่าจะ 6,000 กว่าบาทอ่ะที่อาจารย์ทำเป็นวุ้นให้ดูนะหลังจากนั้นก็มาตีเสร็จแล้วเราค่อยมากรองตอนนี้เราก็มาทำเป็นสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร1ก็คือเร่งต้นเร่งใบเร่งรากสูตร2ก็คือเร่งหมากเร่งผลเนี่ยก็ยิงสูตร2ไปกี่ครั้งเอง3-4 ครั้งได้แค่คืออาจารย์ไม่อยากทำหัวใหญ่นะหัวหน้า เอาแค่นี้ก็เพียงพอแล้วแหละ
หัวหน้ายกไหวไหมหัวไม่ใหญ่เนี่ย
เมื่อกี้ก็โยกแล้วแทบจะไปไม่เป็นผมให้10 ต้นหัวหน้าหายาแก้ปวดกินได้เลย เนี่ย คือการทำที่ไม่ได้ทำแยกตัวไง ผมทำในขวดเดียวให้มันมีครบทุกธาตุแล้วก็มีทุกโมเลกุลของที่ว่าเป็นฮอร์โมน ในพอดอมันสกัดตัวไหนได้ที่อยู่ในนั้นเนี่ยเอามาทำให้มันเป็นวุ้นได้ซึบมันก็จะมีครบแล้วไปฉีดอะไรมันตอบสนองได้เร็วนี่ประมาณนี้ อันนี้ถ้าถึง 12 เดือนมันก็น่าจะขึ้นเกือบอีกประมาณเท่าตัวนะหัวหน้า
วัน 12 เดือนหัวหน้านี่จะมาช่วยขุดใช่ไหมคะ
โอ้
ก็น่า
มาบ่อยๆนี่ <laughs> คือ
<laughs> ช่วงนี้เราห่างกันสักนิดนึงนะ
ห่างกันสักนิดอ๋อช่วงนี้ที่ยังไม่ขุดยังมาได้ใช่ไหมคะ
เอา เนี่ยเดี๋ยววันที่5 ธันวาเดี๋ยวไปเจอของท่านผอ.วินัยที่กรมพัฒนาที่ดินเขาจัดงานวันดินโลกหนักกว่านี้อีก แต่ไปเจอแล้วจะเห็น
นี่นะกว่านี้
จะเจอแล้วจะงงเลยเอาเนี่ยหัวหน้าดามว่าอันนี้ต้นนี้ใหญ่ไหม
ครับ
ขวดน้ำใหญ่ไหม
ครับ
อันไหนใหญ่กว่ากัน
ใหญ่กว่าอีก
ขวดน้ำ
ขวดน้ำใหญ่กว่า
ก็มันที่กรมพัฒนาที่ดินที่ปากช่องใหญ่กว่าขวดน้ำ ต้นแตกเนี่ย
โอ้โห
เราคิดว่าหัวมันจะขนาดไหน เขาไม่ได้ปลูกนะอาจารย์ไปปลูก
อืม
เพียงแต่ว่าไปปลูกในถิ่นของเขาเนื่องจากว่าไปคุยกับทางผอ.วินัยท่านก็บอกว่าอาจารย์มาช่วยต่างคนต่างคือเขามีพื้นที่
อ่า
แต่ท่านผอ.
เรามี
วินัยท่านยังไม่มีความรู้ที่จะการเรื่องปลูกมันแต่วิชาการน่ะอยู่กับท่าน
ครับ
ปฏิบัติอยู่กับผม
ครับ
ก็พากันไปปลูกมันสลับหัวสลับหางกันไปทั่ว <laughs> บางคนหางชี้ฟ้าหัวชี้ดิน <laughs> ก็ต้องไปไล่เก็บใหม่หมดแต่ว่าก็โอเคพอมันผ่านมาแค่4 เดือนวันที่5 ธันวาคมจะครบ5 เดือน
อืม
5 เดือนกับประมาณสัก10 วัน ตอนนี้ก็คิดดูว่าต้นมันอยู่นี่ว่าขนาดนี้อยู่นั่นมันใหญ่กว่าขวดน้ำอ่ะ อะไรต้นมันอยู่นั่นมีแต่รุ่นนี้นี่ต้นสามแขนงเขาเนี่ยที่มันแตกอย่างนี้มีแต่ต้นรุ่นนี้4 เดือนกว่า
เขาหลบเขาหลบ
โอ้กำไม่มิดเลยอ่ะ
ก็4 เดือนกว่ามีต้นรุ่นนี้อ่ะ เราคิดว่าหัวจะขนาดไหนดินนี่ไม่ต้องห่วงไอ้ดินที่เราเห็นแตกแค่นี้เนี่ยไม่ได้ครึ่งเขา ไม่ได้ครึ่งเขาเลยนะผมบอกไว้ให้ เพราะว่าที่นั่นคือผมบอกว่าผมจัดเต็มไง จุลินทรีย์ก็มาขนไปจากที่นี่ ทุกอย่างขนไปจากที่นี่หมดผมห้ามใช้ของเขาด้วยนะ เอาของที่นี่อย่างเดียวไม่งั้นมันเขาเรียกอะไรมันโชว์ไม่ได้ไงว่าเราจะต้องทำเป็นงานดินโลกที่ค่อนข้างจะใช้อินทรีย์วัตถุที่เราปรุงแต่งด้วยพอดอก เห็นไหมถ้าใช้ถูกที่ถูกวันถูกเวลาไม่ต้องห่วงครับของดีมันอยู่ประเทศไทยประเทศอื่นมาเอาเลย
อ๋อค่ะ
เพียงแต่ว่าประเทศไทยใครจะเปิดในการรับหลายๆอย่างเนาะหัวหน้าเนาะ
วันนี้ก็ วันนี้ก็ขอบ
เอาวันนี้หัวหน้าชมพอใจแล้วเนาะ
ครับ
โอเคโอเคโอเคครับครับเข้าร่มเข้าร่มเข้าร่มโอเคครับ
วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์พจน์กับหัวหน้าดามมากนะคะ
เราต้อง
สำหรับแปลงมันแปลงนี้ก็อีกไม่นานเกินรอครับประมาณอีก5เดือนครับก็คงจะได้ เก็บกู้ผลผลิตนะครับที่จะ ครบรอบนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยก็จะนำ เรื่องราวการทำมันมาสู่พี่น้องให้ดูกันตลอดวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ